สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน พิเศษ หกสามสามเจ็ดสี่ ได้เจ็ดสี่นะคะ ได้เจ็ดสี่ หกก็มาหลักร้อยนะคะ สี่มาเจ็ดสี่ ปกติเก้าหกหกสี่เจ็ดก็ได้สี่เจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้สองครั้ง เจ็ดมาสี่เจ็ด วี ไอ พี แปดสามห้าสี่สองไม่ได้นะคะ ห้ามาสามห้า แปดมาหลักร้อยนะคะ พอได้ สี่เจ็ดสองครั้งนะคะ เมื่อวานเจ็ดสี่กับสี่เจ็ดนะคะ สำหรับวันนี้ได้วินเจ็ดตัวนะคะ สำหรับวันนี้ได้วินเจ็ดตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า พิเศษ ศูนย์ ห้าหกเก้า ตัวเด่นของฮานอยพิเศษนะคะ ปกติ วี ไอ พี เด่น หนึ่ง สอง หก แปด หกสองแต้มฟันหก ดิฉันเด่นให้ ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็หกนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก วัดใจ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหก ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหก ศูนย์ สองหกหนึ่งสองหก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองสอง ศูนย์หกหก หนึ่งสองสองหนึ่งหกหก สองหกหก กัน สามสี่เจ็ด สามสามสาม สี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามสี่สี่สามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด อันนี้เป็นตัวกันนะคะ ส่วน จุดเด่นก็จะมีศูนย์หนึ่งสอง ห้าแปดเก้า ดิฉันจะวางห้าแปดเก้าให้นะคะห้าแปด ห้าเก้าแปดเก้า ห้าแปดหกห้าเก้าหกแปดเก้า หนึ่งสองแปด ห้าเก้าศูนย์ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวดิฉันจะให้ดู สถิตินะคะ ฟันหก เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งกับสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง ค่ะ ถ้าจะอันนี้ดิฉันจับน้อยตัวนะคะถ้าจะจับ ให้มากขึ้นก็ใช้ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองแล้วก็ใช้ห้าใช้เก้าใช้แปดเติมนะคะ จะจะให้ดูสถิติ เดี๋ยวให้อีกตัวหนึ่ง ห้าแปดเก้า ศูนย์สอง ห้าแปดเก้า ห้าแปดห้าเก้าแปดเก้า นะคะห้าแปดห้าเก้าแปดเก้าเราใช้หกเติมนะคะ ห้าแปด ห้าแปดห้าเก้าแปดเก้าและใช้หกเติม นี่เป็น สถิตินะคะ อันนี้ดิฉันเขียนเองนะคะ ชุดกันเนี่ย เพราะว่าเขาก็จะมีสามศูนย์ห้าสามศูนย์หกสามศูนย์เก้าแบบนี้นะคะ สี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้ามันจะเยอะไป นะคะ จับแต่ตัวเด่นๆให้ เป็นชั้นวงให้ตัวที่ชนกับข้างบนนะคะ ส่วนวัดใจเราก็มี ศูนย์หนึ่งสองนะคะวัดใจนะคะเดี๋ยวเขียนวัดใจให้นะคะ วัดใจศูนย์หนึ่งสอง ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ วัดใจศูนย์หนึ่งสอง ก็จะก็เลือกตัวที่มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสอง ศูนย์สอง นะคะ หนึ่งสองศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง ตัวนี้หนึ่งศูนย์สองเลยนะคะนี่ วัดใจศูนย์หนึ่งสองใช้หกเติมนะคะ ศูนย์หนึ่งสองใช้หกเติมตัวนี้ สองหกหนึ่งอยู่ในวัดใจเลยนะคะ ฟันหก ฟันหกก็จะเป็นหกหนึ่งสอง แต่ที่ไม่วงให้เพราะเขาไม่ได้ชน สองหกหนึ่งอยู่ที่นี่นะคะวันนี้ มีไหมคะไม่มี อย่าลืมหนึ่งสองหกนะคะ จากฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้นะคะดูข้างบนนะคะ วัดใจศูนย์หนึ่งสองหก สองหกนี่เห็นไหมคะสองหก ศูนย์สอง นะคะ หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หกหกหกเป็นตัวฟันนะคะ สองหก ศูนย์หก นี่ศูนย์หกเลยนะ ศูนย์สองอันนี้วัดใจ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองตัววัดใจ หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง สองหก ศูนย์หก สองสองวัดใจหนึ่งสอง สองศูนย์หกนี่เลย ศูนย์หนึ่งสองหก นะคะวัดใจ หกศูนย์สองสองสองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสอง นะคะ หกหก ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตามนี้นะ แล้วเขาก็ เคยมา สี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด อันนี้เขาเคยมานะคะ บนก็คือบนนะคะแต่ก็ใช่ว่าล่างจะไม่มานะคะ เพราะเลขเจ็ดตัวโอกาสก็สูงนะคะ กันสามสี่เจ็ด ถ้าบนมาสามสี่เจ็ด ล่างก็จะมาในชุดสองตัวนะคะ บนก็คือบนล่างก็คือล่าง ไม่เกี่ยวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกันของชุดบน แคปทันไหมคะ จริงๆแล้วดิฉันอยากจะ ใช้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้วเติม ตัวกันนะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองนะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสอง แล้วดิฉันจะเติมให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง ดิฉันจะเติมสามสี่เจ็ดนะคะสามสาม สาม สี่สี่สี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ด อันนี้คือชุดสามตัว โดยใช้ศูนย์หนึ่งสองนะคะ ใช้ชุดนี้ และใช้สามสี่เจ็ดเติมนะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสอง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ